เคล็ดลับของเราในการที่จะ deliver สินค้าที่ดีให้กับผู้บริโภคนะคะก็คือ สี่ ซี นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยก็จะมาเล่าในเรื่องของ Product นะคะ เรามีอะไรใหม่ๆ มีนวัตกรรมดีๆ ให้กับธุรกิจ ULife ของเรานะคะ ตัว Product ณ ปัจจุบันของ ULife เนี่ยนะคะ เรามีทั้งหมด สี่ แบรนด์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาวียองซ์ เป็น Beauty ถูกไหมคะ มี Beyond ที่เป็นกลุ่มอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ มี iFresh เพื่อดูแลสุขภาพในช่องปากนะคะ แล้วก็ Happy Homey นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความสุขภายในบ้านนะคะ ดูแลครัวเรือนต่างๆ นอกเหนือจาก สี่ แบรนด์นี้เนี่ยนะคะ ในอนาคตเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์เหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบรนด์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาในธุรกิจ ULife ด้วยนะคะ ทั้งนี้วัตถุประสงค์เนี่ยนะคะ เพราะเราต้องการขยาย Target Group นะคะ จากเดิมที่เรามุ่งเน้นเฉพาะกลุ่ม Luxury ที่มีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประเทศไทยนะคะ เราจะขยายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของประชากรประเทศไทย ซึ่งก็แปลว่าทำให้เราเข้าถึงผู้ใช้ได้เกือบทุกครัวเรือนในบ้านเราเลยนะคะ ก็ทำให้เราขยายฐานธุรกิจนะคะ ได้ใหญ่โตมากขึ้น แล้วเคล็ดลับอะไรนะคะ ที่ทำให้เราสามารถจะส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับผู้บริโภคของ ULife ได้นะคะ มันมาจาก อาร์ แอนด์ ดี Innovation and Creation Center ของ ULife เลยค่ะ ตัว อาร์ แอนด์ ดี Innovation and Creation Center เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่เราเน้นเฉพาะนวัตกรรมนะคะ เราเน้นในเรื่องของ Creation เลยนะคะ ก็คือการมี Creative มีไอเดียต่างๆ ซึ่งจะพัฒนาสินค้านะคะ ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น มีความใช่มากยิ่งขึ้น แก้ปัญหา Pain Point ของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย ทาง อาร์ แอนด์ ดี Creation Center ของเราเนี่ยมี Philosophy นะคะ ก็คือ สี่ ซี นั่นเอง C ที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Co-Partner Connection เรานะคะทำได้เพราะว่าเรามี เอ่อ เราเป็นพันธมิตรนะคะ กับ Global Network ทั่วโลกเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปี เรามี Experience เรามีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ เราโคกับ Supplier เจ้ายักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะคะ หรือ Ingredient Sourcing ต่างๆ หรือ Perfume House ต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามี global network ที่ค่อนข้างจะปึกเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นกลยุทธ์ข้อที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของ co-partner connection ในส่วนของข้อที่สองเนี่ยค่ะ แน่นอนค่ะ เราจะต้อง deliver สินค้าที่ดีให้กับ consumer เพราะฉะนั้นเราต้องมี consumer connect นะคะ เรามี big data นะคะ ที่จะ เอ่อกลุ่มความลับของผู้บริโภคแหละนะคะ กลุ่มข้อมูลนะคะ มี research and insight นะคะ เอ่อ มิติต่างๆนะคะ ซึ่งเอามาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นอกจาก consumer แล้วนะคะ C ที่สามเนี่ยก็คือในเรื่องของ community นะคะ Community Connect เนี่ยเราอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องพัฒนาสินค้าที่ไม่ทำลายโลกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรจุภัณฑ์สารสำคัญต่างๆนะคะ ingredient ต่างๆเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าไม่ทำลายโลก ลด carbon footprint นะคะ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ความน่าเชื่อถือ Credential Connect ค่ะ เพราะว่า เราทำทุกอย่างมาเนี่ยนะคะต้องมั่นใจได้ว่าได้ standard มาตรฐานสากลนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงงานได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ได้ จี เอ็ม พี นะคะได้ อย.จากทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เราให้ความสำคัญนะคะเคล็ดลับของเราในการที่จะ deliver สินค้าที่ดีให้กับผู้บริโภคนะคะก็คือ สี่ ซี นั่นเองค่ะก็เชื่อว่า อาร์ แอนด์ ดี Innovation and Creation Center ของเราของ ULife เนี่ยนะคะสามารถที่จะ deliver สินค้าที่ถูกใจตรงใจให้กับผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจ ULife ด้วยค่ะ